จากรูปจงเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน อ่ะ นักเรียนเขียนในข้อที่หนึ่งเลย ตัวเลขฮินดูอาราบิกนักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วนักเรียนเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเลยเข้าใจไหมคะ แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขไทย แล้วก็เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือหรือคำอ่านนั่นแหละค่ะนักเรียนปลายทางและเรียนต้นทางอ่าดูภาพ ภาพหลักลูกคิด ที่มีชื่อหลักกำกับและมีภาพลูกคิดกำกับอยู่อ่ามาดูเลยค่ะ ในหลักหน่วยมีอยู่กี่ลูกมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูกในหลักสิบมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก สามลูกในหลักร้อยมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก หนึ่งลูกในหลักพันมีไหมคะ ไม่มีในหลักหมื่นมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก สี่ลูกในหลักแสนมีไหมคะ อ่าในหลักล้านมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ ห้าลูกในหลักสิบล้านมีภาพลูกคิดอยู่ สองลูกในหลักร้อยล้านมีภาพลูกคิดอยู่ หกลูกอ่าจากรูปนี้ให้นักเรียนเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ ค่ะปลายทางและต้นทาง นะคะการอ่านจำนวนที่เขียนแทนด้วยตัวเลขตั้งแต่เจ็ดหลักขึ้นไปเนี่ยให้อ่านตัวเลขตั้งแต่หลักที่เจ็ดตามค่าประจำหลักเป็นล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านโดยไม่ต้องอ่านคำว่าล้านในหลักที่แปดขึ้นไปให้ใช้คำว่าล้านในหลักที่เจ็ดเพียงคำเดียวและเราจะ อ่านต่อไปเลยในหลักถัดไปนะคะ เพื่อความสะดวกในการเขียนและการอ่านจำนวนสี่หลักขึ้นไปก็ควรใส่เครื่องหมายจุลภาคทุกช่วงสามตำแหน่ง นะคะโดยนับจาก หลักหน่วยมาทางซ้าย เสร็จหนึ่งข้อแล้วขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงค่ะ นักเรียนปลายทางและนักเรียนต้นทางนะคะ เรียบร้อยไหมคะ อ่าข้อที่หนึ่งเรียบร้อยไหมคะ ใครยังไม่เรียบร้อยมีไหมคะ อ่ามือลงเขียนต่อให้เสร็จค่ะ ชั่วโมงนะคะ แรกๆนักเรียนอาจจะเขียนช้าเพราะว่าเรียนยังใช้ ปากกาไม่ถนัดใช่ไหมคะ พอชั่วโมงต่อๆไปให้เรียนฝึกให้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่าเราเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าแล้วนักเรียนต้องเรียนเนื้อหาด้วย เดี๋ยวเนื้อหาของเราจะได้นิดเดียวนะคะ เรียบร้อยไหมคะนักเรียน ผ่านได้ไหมคะ อ่าผ่านได้นะคะต่อไปข้อที่สองนะคะไหนใครยังผ่านไม่ได้ อ่ะเร็วค่ะเร็วนิดนึง อ่าต่อไปข้อที่สองค่ะเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปข้อที่สองนะคะนักเรียนปลายทางและเรียนต้นทางข้อที่สอง อ่าดูภาพ หรือดูรูปนะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ ในหลักหน่วยมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูกคะนักเรียน ในหลักหน่วยมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ นักเรียนคะหนึ่งลูกในหลักสิบมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก หกลูกในหลักร้อยมีภาพลูกคิดไหมคะ
ไม่
ไม่มีในหลักพันมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก หนึ่งลูกในหลักหมื่นมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก สี่ลูกในหลักแสนมีภาพลูกคิดอยู่ ห้าลูกในหลักล้านมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูก สองลูกในหลักสิบล้านมีภาพลูกคิดไหมคะ ไม่มีในหลักร้อยล้านมีภาพลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ
เจ็ดลูก
เจ็ดนะคะต่อไปในหลักพันล้านมีภาพลูกคิดอยู่ สามลูกอ่ะจาก นะ รูปนี้ให้นักเรียนเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือโดยไม่ต้องเขียนคำว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกใส่ นะเป็นตัวเลขเป็นจำนวนไปเลยตัวเลขไทย นะคะ แล้วก็ เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือนะคะ นักเรียนปลายทางและนักเรียนต้นทางเขียนเลยค่ะ เรียบร้อยไหมคะ ดูภาพลูกคิดในแต่ละหลักนะคะให้ดี นะคะ จะเห็นว่าภาพหลักลูกคิดมีชื่อหลักกำกับและมีภาพลูกคิดอยู่ในแต่ละหลัก นะคะ นักเรียนเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือจากรูปที่กำหนดมาให้นะคะทั้งนักเรียนปลายทางและนักเรียนต้นทางนะคะ เรียบร้อยหรือยังคะนักเรียน นักเรียนคนใดเรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้ว เราจะไปข้อต่อไปกันเลยนะคะข้อต่อไปนี้ นะ ไปดูพร้อมกันดูก่อนอย่าเพิ่งเขียนก่อนนะคะลูกดูให้เข้าใจก่อน ข้อต่อไป จงเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกอ่ามีตัวหนังสือเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือมาให้ให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดู นักเรียนเดี๋ยวคุณครูแก้นิดหนึ่ง ขอแก้นิดหนึ่ง คุณครูว่าคุณครูดูดีแล้วนะขออภัยนักเรียนด้วย ผิดตรงไหนทราบหรือเปล่า ฮินดูอาราบิกไม่ใช่การาบิกนะคะขออภัยด้วย สงสัยตาสายตาจะไม่ค่อยดีนักเรียน ดูแล้วดูอีกก็ยังไม่เห็นนะคะ อ่ามาดูข้อที่สามจงเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก นะคะถูกหรือยังเชิญครูดูนิดหนึ่งสายตาไม่ค่อยดีลูก ขออภัยด้วยจงเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกแก้แล้วนะคะแก้ไขแล้วเห็นหรือเปล่าคะอ่าทีนี้มาดูเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือมาทุกคนอ่านพร้อมกันเลยค่ะนักเรียนปลายทางและเรียนต้นทางอ่านพร้อมกันค่ะ
เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหก
อ่าเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลข ฮินดูอาราบิกอ่า เขียนเลยค่ะตัวเลขฮินดูอาราบิกรู้จักไหม รู้จักนะคะ เรียนมาตั้งแต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วใช่ไหมตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ข้อนี้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกอย่างเดียวเลยนักเรียนเขียนข้อที่สามนักเรียนก็ตอบไปเลยเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกไม่ต้องไปเขียนโจทย์นะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะ อ่ะ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหก เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหก ขีดเส้นใต้เลยค่ะเสร็จข้อที่สามก็ขีดเส้นใต้จะได้เรียบร้อย ผ่านไหมข้อที่สาม อ่าต่อไปข้อที่สี่ค่ะ นักเรียนปลายทางและนักเรียนต้นทางนะคะข้อที่สี่ จงเขียนเป็นตัวเลขไทยอ่า เขียนแสดงเป็นตัวหนังสือมาให้เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือให้ให้เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะ
ห้าพันยี่สิบเก้าล้านหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด
อ่าเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยค่ะ ห้าพันยี่สิบเก้าล้านหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ ห้าพันยี่สิบเก้าล้านหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะให้เขียนเป็นตัวเลขไทยหรือเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยนะคะ นักเรียน ทั้งปลายทางและต้นทางนะคะ อ่าเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีอะไรคะ สีแดงค่ะ จะได้ เวลาเปลี่ยนสมุดกับเพื่อนตรวจจะได้ดูแล้วสะอาดเรียบร้อยสวยงามนะคะ เรียบร้อยหรือยัง ยังไม่เรียบร้อย นักเรียนต้องเขียนให้ครบทุกหลักนะคะเวลาเขียนแล้วนับด้วยว่าหลักไหนไม่มีนะคะ อย่าลืมเพื่อความสะดวกในการเขียนและการอ่านจำนวนสี่หลักขึ้นไปควรใส่เครื่องหมายจุลภาคทุกช่วงสามตำแหน่งโดยนับจากหลักหน่วยมาทางซ้าย เรียบร้อยไหมคะ อ่าต่อไปอีกหนึ่งข้อสุดท้ายและสำหรับคณิตคิดสนุกวันนี้ห้าข้อนะคะ ข้อที่ห้าจงเขียนเป็นตัวหนังสืออ่าคุณครูไม่อ่านนักเรียนอ่านของนักเรียนเองในใจจำนวนนี้ถ้าอ่านแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็เขียนถูก จงเขียนเป็นตัวหนังสือ อ่าเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกมาให้ให้นักเรียนเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือจากจำนวนนี้นะคะอ่าอ่านเองในใจทุกคนเลยนะคะ ทั้งปลายทางและต้นทางนะคะ ใครเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วก็เปลี่ยนสมุดกับเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียง นะคะเป็นผู้ตรวจให้นะคะ แล้วมาดูซิวันนี้เราจะได้ กี่คะแนน เราจะถูกต้องหมดไหม นะถ้าถูกต้องหมดแสดงว่าเราอ่านและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนได้ นะ เก่งมากเลยนะคะ อ่าเรียบร้อยไหมคะนักเรียนคะ ยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าเพิ่งเปิดเรียนมาได้สองวันเอง เป็นอย่างไรคะปากกาเขียนคล่องหรือยัง อ่าคล่องแล้วบางคนนี้ คุณครูไปเปิดสมุดการบ้านที่ส่งโอ้โหยังไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเลยดังนั้นปรับปรุงนิดหนึ่งนะคะ นะพยายาม ฝึก เขียนให้สวยงามให้เรียบร้อย เรียบร้อยหรือยัง อ่าเปลี่ยนสมุดการตรวจค่ะนักเรียนปลายทางและนักเรียนต้นทางค่ะ มาดูสิคะวันนี้ การอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวน นะคะ ลืมหมดแล้วหรือยังทั้งปลายทางและต้นทางอ่ะเปลี่ยนสมุดกันแล้วเปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนเลยค่ะใครไม่เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเวลาเพื่อนรวมคะแนนจะลงชื่อผู้ตรวจไปด้วย ใครเป็นผู้ตรวจให้นักเรียนคุณครูก็จะได้ทราบด้วย อ่าไปดูพร้อมกันเฉลยคำตอบ